สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา reaction พระเอกหมอลำอีกหนึ่งคนนะคะแม่ ที่หน้าตาดีและหล่อมากค่ะ น้องเจมส์อภิชัย อยู่วงระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ ไปดูกันค่ะแม่ แม่ผู้ใหญ่บอกเลยนะคะ เจมส์อภิชัยเป็นคนที่หน้าตาดี หน้าตาดีมาก และเป็นคนที่แต่งตัวเรียบๆและเป็นคนที่รู้สไตล์ตัวเองค่ะ ฉันมีอีกคลิปหนึ่งค่ะหล่อมาก เดี๋ยววันหลังฉันจะมา reaction ให้ดูค่ะ วันนี้ให้ดูสไตล์แบบเรียบๆสังเกตดูหน้าดูรอยยิ้ม เป็นอีกหนึ่งพระเอกที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงค่ะ แต่แม่ผู้ใหญ่มองเห็นถึงความน่ารักความหล่อของน้องค่ะ เสียงคือดีมาก ฉันบอกเลยหล่อด้วยเสียงดีด้วยค่ะ ถ้าน้องผอมกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ ฉันบอกเลยค่ะ perfect มาก จริง เป็นอีกหนึ่งพระเอกที่หลาย ๆ คนไม่ได้พูดถึงหลาย ๆ คนอาจจะแบบไม่ได้จับตาจ้องมอง แต่บอกเลยว่าน้องมีดีทั้งด้านร้องเพลงแล้วก็หน้าตาค่ะ ถ้าน้องลดหุ่นได้อีกนิดนึง ฉันบอกเลยค่ะเป๊ะมากอ่ะดูรอยยิ้มดูแววตานะคะ เธอแต่อีกชุดหนึ่งนะฉันบอกเลยฉันถ่ายที่ปอกุ้งเผา ถ้าใครได้เห็นนะคะ รับรองจะตะลึงถึงความหล่อของน้องเลยค่ะ คิดว่าจะออกมา reaction ให้น้องนานแล้วค่ะทุกคนค่ะ แต่ไม่มีเวลาวันนี้ว่างก็เลยมา reaction ให้น้องให้ทุกคนเห็นถึงความหล่อความน่ารัก ความสดใสของน้องค่ะ คือน้องเสียงดีนะคะแม่เสียงดีมากด้วยบอกเลยค่ะ หน้าตาก็หล่อทั้งหล่อทั้งเสียงดีค่ะแม่ เข้าทางแม่ผู้ใหญ่ค่ะ